สวัสดีครับ <laughs> เพื่อนๆครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องสไตล์ สไตล์บาโจนะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิป2ตัวบนนะครับเพื่อนๆคงจะ ได้เห็นเป็นแนวทางแล้วนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใน เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ คลิปนี้จะเป็น หวยสูตรหลักร้อยบนนะครับเมื่อก่อนจะเป็น งวดก่อนผมจะให้เป็นสูตรทดลองอยู่นะครับแต่งวดนี้ผมจะเป็นใช้สูตรนี้แล้วครับ สูตรที่เข้างวดที่แล้วมาเป็น แนวทางเป็นหลักร้อยในงวดนี้นะครับมันเข้าทั้งหมดมัน6งวดแล้วนะครับเราจะมีอีกสูตรหนึ่งแต่สูตรนั้นมันงวดที่แล้วมันไม่เข้านะครับแต่วันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนกันนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับเป็นแนวทางหลักร้อยนะครับ แล้วก็ ส่วนบางคนที่ว่า ทำไมเลขวิ่งบน <laughs> เลขวิ่งบนทำไมมันไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่า มัน ตัวที่เด่นสุดๆมัน จะอยู่ในหลักร้อยไหม <laughs> เพราะว่าในหน่วยใน สองตัวบนจากคลิปก่อนนะครับก็มี มันมีตัวรองอยู่นะครับมีเด่นรองอยู่2ตัวนะครับ0กับ2นะครับมันก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็บางคนก็ทำไมไม่มี5 5ทำไมไม่มี5ไม่ชอบเลยอย่างนั้นคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือ5นี่ของผมนี่งวดนี้ไม่มีเลยนะครับ มันน้อยนะครับตัววิ่งที่จะมา5แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไปตรงกับเลขดับบางอาจารย์ด้วยหลายๆอาจารย์อยู่ว่าเลขดับนี่มันจะเป็น5นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วแต่จะใช้วิจารณญาณนะครับ <laughs> ผมเลยว่างวดนี้ก็คงจะ5ก็คงจะไม่มานะครับความคิดของผมนะครับนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> นะครับมาดูหลักร้อยกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับที่ผมจะใช้เป็นแนวทางในงวดนี้เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับ เมื่อก่อนที่เป็นสูตรทดลองครับงวดนี้จะเป็นสูตรจริงเลยนะครับ จะมาลงในหลักร้อยงวดนี้รางวัลที่1 3ตัวท้ายเนี่ยมันจะมาไหมนะครับนะครับมันจะมาไหมในหลักร้อยรางวัลที่1ในงวดวันที่16เดือน3นี่แหละครับมาดูสถิติกันก่อนนะครับย้อนให้ดูสถิติกันก่อนนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่วันที่1เดือน12นะครับ เลขที่ออก915นะครับ350นะครับคำนวณได้ก็จะเป็นเลขเด่น3ตัวนะครับหลักร้อยนะครับก็เป็น2 3 4นะครับ2 3 4งวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่17เดือน12นะครับเลขที่ออกก็เป็น930 255นะครับ255 2เข้านะครับหลักร้อยนะครับ วันนี้มาคำนวณแล้ววันที่17มาคำนวณก็จะได้2 3 4นะครับเหมือนกันเลยครับงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนนะครับงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่30เดือน12ครับเลขที่ออก 0 0 8 2 1 7 ครับ2 1 7ครับ2นะครับเข้านะครับหลักร้อยนะครับ2งวดแล้วนะครับ วันที่30แล้วมาคำนวณก็จะได้หลัก ตัวเด่น3ตัวหลักร้อยก็มี3 4 5นะครับ3 4 5งวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่17เดือนมกรานะครับ เลขออก3 0 4 3 7 1ครับ3 7 1 3นะครับหลักร้อยนะครับเข้านะครับ งวดนี้มาคำนวณล่ะก็จะได้เลขเด่น3ตัวหลักร้อยก็เป็น6 7 8ครับ6 7 8งวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่1เดือน2นะครับ1กุมภาออกอะไรครับออก9 2 7 8 0 0ครับ0นะครับ8นะครับ8เข้านะครับหลักร้อยนะครับงวดนี้มาคำนวณก็จะได้2 3 4นะครับหลักร้อยตัวเด่นได้2 3 4ครับงวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่16เดือน2นะครับออก3 5 6 3 6 4นะครับ3เข้านะครับหลักร้อยนะครับกี่งวดแล้วครับ1 2 3 4 5แล้วนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาล่ะเลขเด่นที่ได้ก็มี6 7 8นะครับ6 7 8งวดที่ผ่านมาออกอะไรครับ งวดที่ผ่านมาวันที่1เดือน3ออก4 3 9 6 8 6ครับ6เข้านะครับเข้ามา6งวดแล้วนะครับ งวดนี้แล้วครับเลขเด่นก็จะได้7 8 9นะครับ7 8 9นะครับดูวิธีคำนวณครับวิธีคำนวณ ก็เอาหลักแสนนะครับเหมือนเดิมนะครับหลักแสนมาบวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ4บวกเพิ่มอีก3ก็เป็นอะไรครับ4 5 6 9 7นะครับ7แต้มจากนั้นก็นับเพิ่มแต้มไปอย่างละแต้มนะครับเป็น7 8 9นะครับ7 8 9นะครับ น่าจะเป็นเลขเด่นในงวดที่จะถึงนี้ครับวันที่16เดือน3นี่ครับว่าหลักร้อยมันจะมาไหมใน3ตัวนี้ครับ เลขเด่นครับ เพื่อนๆเด่นสุดๆที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าเด่นสุดๆมีตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับก็มี8นะครับเด่นสุดๆเห็นไหมครับ8กับ9นะครับ9ตัวหนึ่งนะครับนี่ก็มาอยู่ในหลักร้อยนี่แหละครับตัวเด่นนะครับ เพื่อนๆบางคนก็ชอบ9นะครับ <laughs> ก็อยู่นี่นะครับอยู่ในหลักร้อยนี่แหละครับ นะครับคงยังไม่ผิดหวังแล้วนะครับ <laughs> ว่าทำไมเลข2ตัวไม่มี9กับ8เลยนะครับตัวที่ชอบนะมันมาอยู่หลักร้อยนะครับ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่แน่บางทีก็ยังไงผมบอกแล้วว่าสูตรหวยบางสูตรนะทุกสูตรนี่มันไม่เสมอไปนะครับนี่มันจะเข้าทุกงวดนะครับนะครับ ให้ดูอีกสูตรหนึ่งที่มันไม่เข้างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันเข้าน้อยนะครับทดลองเหมือนกันผมให้ไปสองสูตรงวดที่แล้วนะครับงวดนี้มันเข้าน้อยไหมครับมันเข้าแค่4งวดเองนะครับพองวดที่5นี่ผมให้เด่น1กับ2ไปนะครับไม่เข้านะครับนะครับอย่างวันนี้ ก็ได้เด่น2 3นะครับก็เอาวิธีคำนวณก็เอา 2ตัวล่างนะครับโดยการเอาหลัก10นะครับมาเบิกเพิ่มบวกเพิ่มอีก2แต้มนะครับครับ0 0บวกเพิ่มอีก2ก็จะเป็น2 3นะครับ0 2 3นะครับก็ได้ตัวเด่น2 3นะครับแต่สูตรนี้ผมยกเลิกนะครับผมไม่เอานะครับให้เพื่อนๆมาดูเฉยๆนะครับนะครับอันนี้ไม่เอานะครับ สูตรนี้มันไม่เข้า เพราะมันเข้าน้อยนะครับเปอร์เซ็นต์เข้าน้อยแต่ผมจะเอาสูตรนี้แหละครับเข้า6งวดแล้ว นะครับสูตรนี้หลักร้อยสูตรนี้ ดูสิว่างวดที่7มันจะมาไหม <laughs> นะครับดูสิว่าลูกงวดที่7เนี่ยมันจะมาไหมนะครับหลักร้อยเนี่ยตัวเด่น3ตัวครับ7 8 9นะครับ แล้วแต่ตัววิ่งสุดๆของผมตัวเด่นสุดๆก็มี8กับ9นะครับ2ตัวนะครับ ก็มันอยู่ในหลักร้อยนะครับมาเด่นอยู่หลักร้อยนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะชอบนะครับ <laughs> นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็โปรดใช้วิทยาด้วยนะครับเพราะว่ายังไง เราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับว่าไปดูกับตัว ยังไงไปตัดตัวเด่นก็วิธีการตัดก็ตัดจากตัวดับด้วยนะครับไปดูตัวดับของอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับแต่ผม คลิปนี้ผมไม่มีงวดนี้ผมไม่มีสูตรดับนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็น3ตัวบนเลยนะครับจากนั้นก็จะเป็นวิเคราะห์กันนะครับวิเคราะห์2ตัวล่าง แล้วก็3ตัวนะครับ ติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะเป็น3ตัวบนนะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับ ถูกหวยรวยๆทุกคนนะครับวันที่16นี้ผมหวังว่าคงจะถูกกันหลายคนนะครับ <laughs> โอเคนะครับโชคดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ